ตยที่ 6 ค่ะ เหรียญทองแดงนะคะ มวล 5 กรัมนะคะ ตกลงจากตึกสูง 300 เมตรนะคะ ถ้าความเร็วปลายของเหรียญนี้นะคะ เท่ากับ 45 เมตรต่อวินาทีนะคะ และพลังงานกลส่วนที่เหลือนะคะ ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนของเหรียญทองแดงนะคะ จงหาว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของเหรียญทองแดงเนี่ยตกถึงพื้นเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ จงหาอุณหภูมินะคะกำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของเหรียญทองแดงเท่ากับ 387 แก้ให้หน่อยนะคะ 387 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ ก็คือค่า C นะคะ ค่าความจุความร้อนนะคะ เหรียญทองแดงนะคะ พลังงานกลมาพิจารณานะคะ พิจารณาตัวแรกเลยนะคะ ก็คือค่า C นะคะ หน่วยมันเป็นหน่วย SI อยู่แล้ว ดังนั้นมวลเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมซะนะคะ อุณหภูมิเปลี่ยนให้เป็นเคลวินซะนะคะ มีอะไรที่ไม่ใช่หน่วย SI อีกไหม ไม่มีแล้วนอกจากมวลของเหรียญทองแดงเนาะ ก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ3กิโลกรัมนะคะ มาพิจารณาโจทย์นะคะ ในที่นี้การทำให้เหรียญตกลงมาเนี่ย มันก็จะมีพลังงานกลเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ซึ่งพลังงานกลเนี่ย มันจะมีอยู่2พลังงานใช่ไหมคะ ที่เป็นส่วนประกอบเนาะ ก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะคะ พลังงานไหนเกิดก่อนนะคะ ก็พูดง่ายๆคือสลับที่กัน พลังงานศักย์เกิดก่อนถูกไหมคะ เพราะมันเป็นศักย์สะสมเนาะ ในที่นี้ไม่มีสปริงนะคะ ก็จะเป็นศักย์สะสมที่ขึ้นอยู่กับความสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนแรกเลยเนี่ยเหรียญมันอยู่บนตึกสูง 300 เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นมันต้องมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสะสมอยู่แน่นอน keyword ของพลังงานศักย์ก็คือศักย์สะสมจลน์เคลื่อนที่ ดังนั้นการเปลี่ยนของพลังงานกลเนี่ยต้องเปลี่ยนพลังงานศักย์โน้มถ่วงก่อน ศักย์สะสมเมื่อวัตถุอยู่บนที่สูงถูกไหมคะ จะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่ แล้วจากนั้นพอเหรียญตกลงมาเนี่ย พอเหรียญมีการเคลื่อนที่เนี่ย ก็จะเป็นพลังงานจลน์ ศักย์สะสมจลน์เคลื่อนที่ถูกไหมคะ ดังนั้นมาช่วยกันวาดรูปให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาวาดรูปให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ตึกสูงนะคะ ตึกสูงเนี่ย ตึกสูง 300 เมตรนะคะ h เท่ากับ 300 เมตร 300 เมตรไม่ต้องเปลี่ยนให้เป็นกิโลแล้วนะคะ เมตรเป็นระบบความสูง SI แล้วเนาะ จากนั้นปล่อยเหรียญให้ตกลงมานะคะ วาดคนนิดนึง คนนอนเล่นอยู่ ทำเหรียญให้ตกลงมาเนาะ เหรียญตอนแรกเนี่ย เหรียญอยู่บนที่สูงมีพลังงานศักย์ โน้มถ่วงแน่นอนนะคะ พอมันตกลงมาปุ๊บมันเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ตอนที่มันกำลังตกลงมาเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่มีความเร็ว ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นรูปของพลังงาน จลน์ใช่ไหมคะ พอมันมีการเคลื่อนที่ปุ๊บมันก็จะมีพลังงานจลน์เนาะ EP เท่ากับ mgh อันนี้คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง EK พลังงานจลน์นะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะคะ จนตกลงมาอยู่ข้างล่างนี่เนาะ ดังนั้นเขาให้หาทั้งหมดนะคะ การเปลี่ยนรูปของพลังงานกลทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นขอคิดเป็น2 part นะคะ part แรกคือ part ของพลังงาน ศักย์โน้มถ่วงนะคะ part ที่2เป็นรูปของพลังงานจลน์เมื่อมีการเคลื่อนที่เนาะ ดังนั้นคิดทีละขั้นนะคะ มาคิดพลังงานกลนะคะ part ที่1พลังงานกลแรกนั่นก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ ก็คือ EP เนาะ เปลี่ยนพลังงาน EP เนี่ยให้เป็นพลังงานความร้อนนะคะ ก็จะได้พลังงาน ศักย์โน้มถ่วงนะคะ เป็นพลังงานความร้อนค่ะ สูตรพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ ก็คือ mgh ใช่ไหมคะ ส่วนพลังงานความร้อนเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนสถานะจาก เหรียญทองแดงเลย ดังนั้นก็ใช้เป็น mc delta T ค่ะ ซึ่ง delta T นี้คาไว้ก่อนเนาะ เราก็ไม่ทราบว่าจะแทนเป็น delta T ใหญ่หรือ delta T เล็กดีนะคะ เพราะว่ามันก็มีค่าเท่ากันเนาะ จากที่เราได้ทำแบบทดสอบกันไปหลายรอบแล้วนะคะ delta T ใหญ่กับ delta T เล็ก ความต่างของอุณหภูมิ ในหน่วยองศาเซลเซียสกับความแตกต่างของอุณหภูมิในหน่วยเคลวินมันมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ เหรียญที่ปล่อยลงมาก็เป็นเหรียญเดียวกันเนาะ ดังนั้น m มีค่าเท่ากันนะคะ ตัดทิ้งเลย แทนค่าทุกอย่างลงไปเลยค่ะ G คือ 10 นะคะ H ความสูงก็คือ 300 เมตรนะคะ C นะคะ
ค่า C
โจทย์กำหนดให้ก็คือความจุความร้อนจำเพาะของทองแดงใช่ไหมคะ เหรียญทองแดงก็คือ 387 จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน ก็นำมาใส่เลย 387 จูลกิโลกรัมเคลวินเนาะ จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ เดลต้า T ไม่รู้ เพราะต้องการหาคาไว้นะคะ จากนั้นแก้สมการเลยค่ะ 3,000 นะคะ หารด้วย 387 นะคะ เดลต้า T นะคะ ก็คือ 3,000 หารด้วย 387 เนาะ ก็จะมีค่าประมาณ 7.75 นะคะ เขียนเป็นเคลวินแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราใช้เป็นเดลต้า T ใหญ่นะคะ คาไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือ part ของพลังงานนะคะ กลในเวอร์ชั่นของพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะ เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนได้แล้วนะคะ 1 ค่า คาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นมาหาพลังงาน กลนะคะ ก็คือพลังงานจลน์เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเนาะ เราก็ตั้งขึ้นเลยค่ะ Part ที่2นะคะ part ที่2นะคะก็คือ พลังงานจลน์นะคะ เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเนาะ ดังนั้นก็ตั้ง EK นะคะ พลังงานจลน์นะคะ ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนนะคะ EK คือเศษ1ส่วน2 m v กำลัง2นะคะ Q ก็คือ mc delta T เนาะ ไม่มีการเปลี่ยนสถานะใดๆนะคะ m เหรียญเดิมนะคะ มวลเดิมนะคะ ตัดทิ้งเลยนะคะ เศษ1ส่วน2นะคะ V คือ 45 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะคะ C เหมือนเดิมก็คือ 387 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินเดลต้า T หา ต้องการอยากจะรู้ใช่ไหมคะ ดังนั้น ย้ายข้างแก้สมการนะคะ 45 ยกกำลัง2นะคะ 45 ยกกำลัง2เป็น 2025 นะคะ 2025 นะคะ หารด้วย 2 ถูกไหมคะ กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หารด้วย 2 นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ 387 คูณกับเดลต้า T ที่ต้องการหานะคะ ย้ายข้างหาเดลต้า T นะคะ ก็จะได้ 2025 เนี่ย หาร 2 มันคือ 1012.5 ใช่ไหมคะ ตั้งแล้วก็หารด้วย 387 นะคะ ได้เดลต้า T เท่าไหร่เอ่ย เดลต้า T นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 387 เนาะ หารด้วย 387 ก็จะกลายเป็น 2.62 นะคะ เคลวินค่ะ ดังนั้นได้แล้วค่ะใน part ที่2นะคะ part เปลี่ยนพลังงานกลของ part พลังงานจลน์นะคะ เป็นพลังงาน ความร้อนนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนค่ะ ในที่นี้เขาถามว่ามันมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมคะ มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ล่ะ ดังนั้นเห็นไหมคะว่ามันมีเดลต้า T 2 เดลต้า T เนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนพลังงาน 2 รูปนะคะ ก็คือ กลศักย์โน้มถ่วง เปลี่ยนไปเป็นกล จลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ กลจลน์เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเนาะ ดังนั้นจะได้ว่า อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะคะ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ว่า อุณหภูมิเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเขียนเป็นตัวแปรอีกเราจะงงเนาะ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะเกิดจาก เดลต้า T ใน part ของพลังงาน กลนะคะ พลังงานกลที่เกิดจากศักย์โน้มถ่วงนะคะ ลบด้วยเดลต้า T ที่เกิดจาก พลังงานกล ของพลังงานจลน์เนาะ ก็จะได้เป็น 7 จุดเท่าไหร่คะ 7.75 นะคะ ลบด้วย 2.62 นะคะ 7.75 ลบด้วย 2.62 ก็จะมีค่าเฉลี่ยประมาณ ผลต่างประมาณ 5.13 นะคะ 5.13 ขอขยับหน่อย 5.13 เคลวิน ตอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ในตยที่ 6 เนาะตยที่ 6 นี่คือเหรียญทองแดงใช่ไหมคะ ตกจากตึกนะคะ 300 เมตรเนาะ โดยที่เขาให้ความเร็วปลายมา ความเร็วปลายคือ 45 เมตรต่อวินาทีนะคะ แล้วก็บอกว่าพลังงานกลเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเนาะ ถ้าเกิดเราพิจารณาจากการวาดรูปภาพแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าไอ้พลังงานกลตัวนี้เขาไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะคะ เขาบอกแค่ว่ามันเป็นพลังงานกล ดังนั้น ถ้าเกิดเราวาดรูปภาพเนี่ย เราจะได้ว่ามันมีพลังงานกล 2 รูปถูกไหมคะ ก็คือกลเมื่ออยู่บนที่สูงก็จะเป็นกลเนื่องจากพลังงานศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมคะ กับกลเมื่อ วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ เกิดการเคลื่อนที่แล้วก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์ใช่ไหมคะศักย์สะสมจลน์เคลื่อนที่ ดังนั้นมันจะมี2 part ที่เป็นพลังงานกลเนาะ เราก็เลยมาตั้งหาว่า delta T ในแต่ละตัวเนี่ย ในแต่ละกลเนี่ยมันกลอะไรบ้าง delta T มีค่าเท่าไหร่บ้างเนาะ ก็คือ ค่าแรกก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ก็จะได้ delta T เท่ากับ 7.75 นะคะ จากนั้นใน part ที่ 2 ก็คือพลังงานจลน์นะคะ เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ได้ค่า delta T เท่ากับ 2.62 นะคะ จากนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเนาะ ตรงนี้เขียนให้ชัดเจนนึงนะคะ มันไม่ค่อยสวยอาจจะไม่เรียบร้อยนะคะ delta T เนื่องจากเป็นพลังงาน จลน์นะคะ ดังนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะก็จะเป็น2 part ใช่ไหมคะ part อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อ เปลี่ยนจากพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ เป็นพลังงานความร้อนก็ได้ 7.75 นะคะ ลบกับ delta T ที่เปลี่ยนจากพลังงานจลน์เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนนั่นก็คือ 2.62 นะคะ ก็จะได้อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดก็คือ 5.13 เคลวินค่ะ